สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลทีเด็ด พบทัศนะบอลทีเด็ด บทวิเคราะห์ทีเด็ดบอลเต็งแบบเน้นๆได้ทุกวัน ก่อนจะไปรับฟัง อยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด วี พี ทีเด็ดบอลเต็ง ที่เรามีความมั่นใจมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแจกในกลุ่ม วี พี เท่านั้น และในกลุ่มยังแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสด บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันไปทั้งวันเลยแหละครับ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์เพื่อขอช่องทางเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ทางลิงก์ด้านล่างได้เลย ฝากทุกท่านกดไลค์ใต้คลิป กดแชร์ กดติดตาม เพื่อการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดใหม่ๆให้เพื่อนๆรับทรัพย์ได้ก่อนใคร สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับ กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างสเปอร์อันดับ สี่ปะทะไบรตันอันดับที่ สิบเอ็ด สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม เวลา หกโมงครึ่ง ราคาบอลสเปอร์ต่อ หนึ่งจุดศูนย์ ลบสิบ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของ สอง ทีม สเปอร์ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ไบรตันชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม สภาพความพร้อมล่าสุดของ สอง ทีม สเปอร์ สเปอร์ของกุนซือแอนโตนิโอคอนเต้เพิ่งจะบุกเอาชนะแอสตันวิลล่า สี่ต่อศูนย์ ทำให้ สี่ เกมท้ายในลีกคว้าชัยรวด สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไร้เงา แมตต์โดเฮอร์ตี้ ฟูลแบ็กตัวหลักที่เดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนๆจากแมตช์ดังกล่าว สมทบกับพวกโอลิเวอร์สคิปและจาเฟตแทงเกงกา สองตัวเจ็บหน้าเดิมที่ยังไม่หายดี คาดว่าคอนเต้เตรียมวางหมากในระบบ สาม สี่ สาม โดยมีเดยานครูปสกี้ แฮร์รี่เคน กับซอนฮึงมินเพื่อกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้า และใช้โรดิโกเบนตากู กับปีแอร์ฮอยเบียก ปักหลักคุมเชิงแดนกลางตามสูตร ไบรตัน ไบรตันของกุนซือแกรแฮมพอตเตอร์เพิ่งจะบุกเอาชนะให้กับอาร์เซนอล สองต่อหนึ่ง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ปลดล็อกหลังจากที่ไม่ชนะใครเลยมา เจ็ด นัดติด สำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนลงเตะ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากยาคุบโมเดอร์ จอมทัพที่เดี้ยงเดิมอยู่นานแล้ว คาดว่าพอตเตอร์เตรียมวางหมากในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง เน้นรับเต็มสูบ โดยมีแดนนี่เวลเบกยืนหน้าล่าสกอร์ และใช้อเล็กซิกแม็กอเลสเตอร์ รับจ็อบเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมรุกจากด้านหลังตามระเบียบ ทัศนะของบอลทีเด็ด บอกเลยว่าช่วงนี้เจ้าถิ่นสเปอร์กำลังเครื่องร้อนจัดจ้าน หลังจากที่คว้าชัยรวด สี่ นัดหนท้ายในลีก และซัดรวมกันถึง สิบสี่ ประตูเลยทีเดียว เรียกว่างานนี้มีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ซึ่งทำให้อันดับในตารางทะยานสู่เบอร์ สี่ ทิ้งห่างอาร์เซนอลที่ไล่หลังอยู่ สาม แต้ม ต้องยอมรับว่าเกมรุกแมตช์นี้ที่มีเดยานครูปสกี้ แฮร์รี่เคน กับซอนฮึงมิน เหมือนส่วนผสมที่ลงตัวของกุนซือแอนโตนิโอคอนเต้ ฉะนั้นมีโอกาสสูงมากที่จะซิล สาม คะแนนในคืนนี้ สวนทางกับทีมเยือนไบรตันเพิ่งจะปลดล็อกเอาชนะอาร์เซนอล สองต่อหนึ่ง มาก็จริง แต่ฟอร์มโดยรวมตลอด แปด นัดลีกที่ผ่านมากลับแพ้ไปในหนอก หก ครั้ง และโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวม สิบสี่ ประตูอีกด้วย แถมมี หก เกมที่ยิงไม่ได้เลย ดูทรงแล้วทริปนี้น่าจะรอดยาก แนะนำอยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุด ฟันธงจัดหนักไก่เดือยทอง พยองเดชต่อสเปอร์ หนึ่งจุดศูนย์ ฟันธงสเปอร์ชนะ สองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปดต่อสิบ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ถัดไป วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างแมนยูอันดับ เจ็ด ของตารางปะทะนอริชอันดับที่ ยี่สิบ สนามโอลด์แทฟฟอร์ด เวลา สามทุ่ม ราคาบอลแมนยูต่อ หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ลบสิบ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ สอง ทีม แมนยูชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นอริชชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เช่นเดียวกัน สภาพความพร้อมล่าสุดของ สอง ทีม แมนยู แมนยูของกุนซือราฟรังนิกเพิ่งจะบุกพ่ายกับเอเวอร์ตัน ศูนย์ต่อหนึ่ง ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีชื่อของเอเดสัน กาวานี่ เฟร็ด สกอตต์แม็กโทมิเน่ และลาฟาเอล วาราน กับลูกชอห้าแข้งเดียงที่ไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมด คาดว่ารังนิกเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีคริสเตียโน โรนัลโดยืนหน้าลาสกอร์และใช้แอนโทนิโอ อีลังกา บรูโน่ เฟรนันเดส กับจารันซานโชเป็นสามประสานกลางรุกคอยสร้างสารเกมอยู่ด้านหลังตามระเบียบ นอริช นอริชของกุนซือดินสมิธเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเบิร์นลีย์ สองต่อศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาปลดล็อกหลังไร้ชัย แปด เกมท้ายในลีกสำหรับความพร้อมของทีมการลงเตะจะหมดสิทธิ์ใช้งานเบรนดอนวิลเลียมแนวรับตัวยืมที่ห้ามลงสนามพบกับต้นสังกัดแม่เช่นเดียวกับพวกอดัมไอดาแอนดรูโอโมบามิเดเล่กับโอซานคาบักสามแข้งเด้งที่ไม่สามารถลงเล่นได้คาดว่าสมิธเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีติโมพุกกี้ยืนหน้าลาสกอร์และใช้คีแรนโดเวลปีแอร์ลิเมลูกับมิลอดราสกาเป็นสามประสานกลางรุกเข้าสนับสนุนเกมอยู่ด้านหลังตามสูตรทัศนะของบอลทีเด็ดถ้าแบบนี้เจ้าถิ่นแมนยูยัง comeback กลับมาไม่ได้ก็ต้องโทษตัวเองแล้วเพราะการได้บู๊ในโอลด์แทฟฟอร์ดเผชิญหน้ากับบ๊วยของลีกอย่างนอริชซิตี้คือโจทย์ที่ง่ายกว่าเจอเอเวอร์ตันซะอีกแถมคู่แข่งรายนี้ค่อนข้างมีเกมรับที่แย่มากกว่าเรียกได้ว่ารั่วแบบสุดเลยก็ได้อีกทั้งสถิติการพบกันหนล่าสุดก็เป็นแมนยูที่บุกเอาชนะได้ถึงรัง หนึ่งต่อศูนย์ มองว่ายังไงนกขมิ้นเหลืองอ่อนในฐานะอาคันตุกะก็ยังต้านทานความกระหายชัยของเจ้าบ้านไม่ไหวเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แนะนำอยู่ต่อสารเดียวไม่เสียวแน่นอนฟันธงจัดหนักปีศาจแดงแรงเอาหน่อยต่อแมนยู หนึ่งจุดเจ็ดห้า ฟันธงแมนยูชนะ สองต่อศูนย์ หรือ สามต่อศูนย์ อัตราความมั่นใจ แปดต่อสิบ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้ายวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างวัตฟอร์ดอันดับ สิบเก้า ปะทะเบรนท์ฟอร์ดอันดับ สิบสาม สนามวิคราดโรดเวลา สามทุ่ม ราคาบอลเบรนท์ฟอร์ดต่อเสมอ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ สอง ทีม วัตฟอร์ดแพ้ สี่ ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ เบรนท์ฟอร์ดชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง สภาพความพร้อมล่าสุดของ สอง ทีม วัตฟอร์ด วัตฟอร์ดของกุนซือรอยฮัดสันเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับลีด ศูนย์ต่อสาม ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของเกมก่อนลงสนามไร้เงากูโชเอนันเดสตัวรุกคนสำคัญที่เพิ่งเจ็บเข้ามาสดๆร้อนๆจากแมตช์ดังกล่าวสมทบกับควัตโวบาซึ่งเดี้ยงเดิมอยู่นานแล้วส่วนทางด้านของนิโคลัสเอ็นกูลูน่าจะฟิตไม่ทันลงช่วยเพื่อนๆคาดว่าจอห์นสันเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีอิสไมลาซา ชาวเปโดกับเอมานูเอลเดนนิสผู้นำกำลังการล่าสกอร์แดนหน้าและใช้มูซาซิสโก อิมราน ลูซากับยูราดคุสกาปักหลักคุมกลางตามระเบียบเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเวสต์แฮม สองต่อศูนย์ ทำให้สองเกมลีกที่ผ่านมาคว้าชัยรวดสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากโจชัวดาซิวากับแฟรงค์ออนเยกาสองแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าแฟรงค์เตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีบริยอง เอมโบโม อีวานโตนี่กับโยเอ็นวิซ่าเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์และใช้วิตาลีจาเนลอดัมนอร์กาดกับคริสเตียนอิเล็กเซนผนึกกำลังกันคุมแดนกลางตามสูตรทัศนะของบอลทีเด็ดไม่แคล้วงานนี้เสร็จทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดบุกซิลสามคะแนนอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะว่าพวกเขากำลังเครื่องแรงแซงทุกป้ายหลังคว้าชัยสี่จากห้าเกมหนท้ายในลีกและผลิตสกอร์กันได้อย่างเป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นสิบสองประตูเลยทีเดียวเรียกว่าตบได้หมดทั้งเชลซีและเวสต์แฮมกลายเป็นช่วงเวลาที่ท็อปฟอร์มของพวกเขาเลยก็ว่าได้ส่วนทางกับเจ้าถิ่นวัตฟอร์ดที่แพ้สี่จากห้าครั้งหนท้ายในลีกและโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆสิบสามเมตรแถมไม่ถึงสามนัดที่ยิงคืนไม่ได้เลยด้วยฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจเอียงขวาผู้มาเยือนบุกสะเทือนได้สบายฟันธงวางเบรนท์ฟอร์ดลอดท้องช้างวางเบรนท์ฟอร์ดเสมอฟันธงเบรนท์ฟอร์ดชนะสองต่อหนึ่งอัตราความมั่นใจแปดต่อสิบฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ที่เน้นๆที่เข้ากันทุกวันบอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันทุกวันสามารถขอเข้าร่วมได้ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิปอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดกับบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆทุกวันกับทางทีมงานบอลทีเด็ดแล้วเราจะบวกไปด้วยกัน